มูลนี่สิามาอนามัยต้นพาวทุกคนแม่เฮ็ดไปก้อนเมื่อวานนี้ได้ซ้ำนี้แล้วเนาะคุณบอกอันอันใหม่แบบนี้เลยงามแล้วแบบนี้เนาะเมื่อวานนี้เขาไอยู่เลยเขาไปเที่ยวแม่มาเฮ็ดท้าเนาะออกจันออกอันนั้นเหมิดเท่านี้ยังกกนึงเนาะที่บอกออกเนี่ยมืลินี้นสิมาไฟนี้ให้มันแล้ววนะดเ็นบิต้นบัได้นอ,อนมามัยตัวนี้ก็จะเป็นห้องหกแบบนี้ทุกคน เลยเป็นซวนกวยยังเฮาม่มีบ่เสียลาเลยทุกคนมื้อนี้เดี๋ยวไปเฮ็ดเห็ดเวียก่อนช่วงระยะที่อันเห็ดนี้เฮาจะบ่ได้ถ่ายบ่ได้อัดคลิปไว้ทุกคนเดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วเฮาเดี๋ยวเฮาเช้ามื้อแล้วเฮามาถ่ายเอาเนาะเป็นระยะระยะไปจิตแกร้มบ่แม่ตากันแดดตัวที่ใส่เห็ดเวียหั่นบ่เห็นเนาะแล้วก็เลยว่าได้ใช่ต้นอีมาก่อน ุกคนเฮ็ดเวียกก่อนเด้อตอนนี้กระดองจูทุกคนเนาะอะไรไหมแบบมันเป็นอันเป็นก้างเป็นอันนั้นหนาเนาะมันอันชิว่าจังไหนการฮาวเนาะใบให้มันก็สลายอยู่เนาะแต่ว่าอันเป็นการใหญ่ๆสิเน่ยมันก็บ่สลายมันก็จะหก mùa mẹ là của lắm bé hay hai mẹ tại ba mẹ chút có khi ăn mình máy, học hảo Nè hôn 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 còn hôn nhung đi này nhang này. ลูนกบพาวกบมีมารส่วแล้วนี่นะเป็นพาวเผ้าสุดสิเนี่ยเพืยอักรวมหักว่านไตอีกมันอยูหมอ,อกบมีโอ้น่ะแต้นอ่ะเพิ่งเพิ่งมาแตนกบหอน มพ้าวกกนี้ไปแห้งบะธมราดาเลยเนี่ยทีมันรวมมะพร้าวีนะฮียมันมี่ดซะตอมาเคียนหะ่างแฟนบินดอกแล้วบ้านนี่หวานนีค่อยเต็ดตอบนบอก เปี่ยนทุกคนตีบัวไม้ตาช่ายใส,ส่บ,บ่อ้ยรู้ว่าความบุ๋เลยเด้อทุกคนอันนี้ก็รักพาวหัวนหน้ามาสิ รู้สึกว่าเฮ็ดเวียคนเดียวมันเหนื่อยค่ะ <laughs> เฮ็ดเอง้ยคนเดียวฉันแม่เขาไปเฮ็ดเบียคนเดียวช่วยกันช่วยกันทุกคนเนอะเออมันก็บแ่แห้งหวก,กว่านั่ยทุกคนไปเห็ดเบี้ยโตก่อนเด้อ,อแม้เด,เ,เด้อะเวลาอู้มาทายหุ่งอแม่เขาใส่เขาหันซ่านี่เปิดเ๋าเด้อบางพผากระจาเนาะเขาจะเห็ดสดนมเขาต้มสร้างได้ จะคลายเป็นสูงช่วงอะเนาะเด็กอย่างไร้กล้องอยู่เด็เป็นสุดหมดแล้วเด็ดไปอัปเดตทุกคนเครื่องคันนี้แหละกะเบิ่งถึงล่างไปกะได้ไล่อยู่ ก็คือว่าถือเส้นนกพาวเลยเนาะสะอาดสะอางออกมาอันนี้ก็เป็นนกพาวกันเข็มกุกนี้ปุกกลุนตัวนี้นี่มันใต้ล้วเอามาซ้อมนี้นะเราเลยน้อยบ่าทันมูน่เลยตัวนี้กับปุ๊กความตัวนั้นอย่างส้มกก ยังทราบกุกแล้วก็เร็วโอ้ถ้าเป็นแปลดีๆนี้วิวงามขนาดเลยสภาพตอนนี้คือนี้หุมนา้าหุมตาใส่มวกยังดักดีเลยทุกคนใส่แว่นตาพอมบนติดแก้มได้ใส่แว่นตาอ่ะนะมันเลื้อมตาเนาะ เหลือมต้องเบียให้มันเหลือมก็ต้องได้ใส่อัปเดตเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าว่าเห็ดอันนี้ลนนนนแล้วมนี่เนาะอันอันใหม่เนี้ยแล้วก็เสียแล้วฟุ้นมาใส่ฟุ้นขี้ไกไ่แดงแล้วก็ปุ้ยมาร์กเนาะเด้ออันนี้ก็รู้ไหมก็จับเด้อยู่ในอันอมสานี้เนาะ เนี่ยเห้ากุกใหญ่ๆเนี่ยอมกุบมาเคียบเนาะเรามันสะนะสิปลายกุกหอบหนึ่งกระได้ไล่นวยเติบได้ทุกคนนี่ด,ดิจับอยู่ไดอันนี้เขาสร้างจริงเอาลงกินบมุ้อนูุนคนไม้ค่ายเ่ะเน้อเขาวานี่ไใ้ค่ายละ

เมื่อนี้ก็จะได้ไปปอกข้าลุกโลกข้าไปค่ายพอไหมเนี่ยอันนั้นคุณแม่เนาะทำงานเก่งเก่งทุกอย่างยกเว้นขี้รถละาเมาเนาะเมารถเนาะนี่ตัวนี้ยังบันเอกเนี่ยตัวนี้ยังบันออกแต้เพื่อบานออกจันเถอะ กะนั้นมันยัง3ตัวกกเนาะบ่ทันออกเนาะยังกกบ่ซั่นได้่นพูนอัเดแต่ระยะเด้อทุกคนเด้อพออูงานลายบดมสิบ่แล้วเพราะสิคุมให้มแล้วมื้อนี้นะเนาะแต่ละระยะแต่ละระยะไปอัเดทลตัวนี้นี่มื้ออื่นได้นี่เนาะมื้ออื่นนี่นะมื้ออื่นสิจุดนี่นะ มืออื่นนี่สิอนารใหม่ยังส้มกุบสู้ๆเนาะสาวเสื้อลำพราวสูวว้ๆไว้อัปเดตตอนต่อไปถ้าว่าสีตังไว้เลยแล้วเหาเห็ดสิมใสีเวลาโดนเกินไปนานเนาะ แต่ไรเนี้ยแต่ไรเงี้ยรายงานแต่ไรล,ล,ละไรเงี้ยเอามาแล้วไรซูตเมืนน่อวานก็ได้เมื่อแล้วด้วยคนจูดแบบมันมันไม่ดิบเนาะตัวนี้เนาะทางนี้ยหมดละงามมาเนี่ยงามห้งามตา พันกูมาเคียบโตแต่ว่าเมื่อยได้ละที่มื่อยละเอาพาได้ไปมือละน้อยเอาเลวละนะพาเอาด้วงไหนกระดวงเดียวฮันแล้เอาแล้วไปเมื่อค้นเครื่องไปไปแล้วสิเป็นหลุมเสื่องเครื่องตัวเองนะทุกคนเอาพาเลย ใหจะอุดนูน่นใหจะสร้างให้ยักได้เป็ดเข,ขา้มเน็ฟเขาต้มยังกะเอาเขาพันซ่าเนะาะเขาพันซ่าจะาลงสิท้ายหุ่มจากน้อยเนาะให้มันเป็นที่ระลึกความงามข้องอันการที่เห่าอนามัยกับ,บอก่อนามัยนะ,นะแตกต่างกันซะเลือกเกินเลยทุกคนเน้ะ